จับ จับ เอาแขน วางไว้นี่วางไว้นี่แขนวางไว้ขยับไปอีกขยับไปอีก
ถอดพระยัง
ถอดพระอื่นออกไหมพ่อ ถอดพระอื่นออกไหม
ออกแล้วเอาออกให้หมดละ
เอาพระอื่นออกก่อน
เอา ต้องห้อยเดียวอย่างเดียวเลย ต้องห้อยเดียวอย่างเดียว
เอาแขนมาหาแกฝั่งนี้
มันคงถ้าคนมาก็ลำบากเข้า ไฟมืออะไรมันพร้อม
โยมเดี๋ยวช่วยทานข้าว
ทุกอย่าง
ทานข้าวตามอัธยาศัย
ถ้ามันยังไม่พร้อมก็ลำบาก ทุกอย่าง
โอ้สุดยอด
อ่า
ยังไม่ได้ให้พ่อแม่เลย
ใจเย็น
ไม่หมด
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
ขอ
เก็บไว้ดีๆนะโยมเด้อ
สาธุขอดูหน่อยครับตรง โอ้โห
น้องนั้นไม่ต้องลองนะ
ข้อมูลนะถึงได้เจอ